สวัสดีครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะฮะ เหรียญ หลวงปู่คูหาสวรรค์นะครับ เสาห้าปี23แล้วเป็นกระไหลนาคนะครับ หลังยันตะก้อ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงปลุกเสกนะครับเป็นรุ่น2แล้วพระสวยมากนะครับ เป็นกระไหลนาค หลวงปู่คูหาสวรรค์หลวงพ่อสุดปลุกเสกเอา400นะครับ400บาท เหรียญหลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับ เหรียญหายห่วงนะปี20นะฮะ รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นที่เป็นรุ่นหลักของสายหลวงปู่ขาวนะนิยม หลวงปู่ขาวอนาลโย เอา500บาทนะครับ500บาท เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับ หลังพระเจ้าตากกูผู้ชนะนะครับ500บาท ทองแดงผิวมันปูสวยๆ จระเข้หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนะครับตอก2โค้ด จระเข้หลวงพ่อสนิท ผิวเดิมนะสวยๆเลย <coughs> จระเข้หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนะครับตอกของโค้ด เอา 1,700 นะครับ 1,700 บาท ไม่มีร่องรอยการใช้นะครับ 1,700 สมเด็จ118ปีนะครับซอยซีนเดิมๆเลย สมเด็จรูปเหมือนหลวงพ่อโต118ปีนะเนี่ย เราดูเนื้อนะครับสวยมาก พระสวยคมชัดจมูกโด่ง เอา500นะฮะ500บาท118ปี500บาท <coughs> เหรียญ
ขอเช็คหน่อยครับว่า มีป่ะ มีเลขหนึ่ง
สมเด็จโตนะครับ เหรียญสมเด็จโตวัดสตือเหรียญ นั่งพาน จังหวัดอยุธยา สมเด็จโตวัดสตือจังหวัดอยุธยา ปี54นะพื้นที่เล่นกันเป็นพันนะครับ เอา500บาทนะฮะ500บาท เหรียญหลวงพ่อตาบ ปี28หลวงพ่อตาบปี28เอา400นะครับเหรียญกลม รูปหล่อหลวงพ่อเขียนปี2500 รูปหล่อหลวงพ่อเขียนปี 2500 เอา800นะครับ800 บาทออกนอกวัดนะฮะ25พุทธศตวรรษเนื้อดินนะครับองค์นี้ไม่แน่ใจว่า เป็นคราบกุหรือเป็นเนื้อแร่นะฮะ น่าจะเป็นคราบปวก แต่ก็เหมือนแร่นะ คู่นี้เอา300นะครับ300 บาทใช้พุทธคุณได้นะครับ เหรียญใต้ฮ่องกงปี22นะครับปู่โต๊ะปู่เสก400 บาท กระไหลทอง เอา400เบี้ยแก้หลวงปู่บัวนะครับ ครบวาระ200 ปีแล้วก็ ลูกอมหลวงพ่อศิลป์คู่นี้เอา400นะฮะ400 บาท สมเด็จพระพุทธบาทกับสังฆจายนะครับ พระพุทธบาทสระบุรีปู่โต๊ะพ่อกวยเสกมีประสบการณ์นะครับเอา500นะคู่นี้500ก็รูปถ่าย ติดล็อกเก็ตหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับทันตัว คู่นี้500 บาทนะฮะ500 บาท รูปถ่ายล็อกเก็ตนะครับ ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มานะครับสวัสดีครับ